สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ผมสู่ฝันวันที่สำเร็จ และไปตามใจฝันกับนายปฐวี แชลแนล ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆตามรอยอารยธรรมปราสาทขอมโบราณ สำหรับทริปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆตามรอยอารยธรรมปราสาทขอมโบราณ สระกำแพงน้อยนะครับ ปราสาทสระกำแพงน้อย เป็นปราสาทหินสระกำแพงน้อย ตั้งอยู่ภายในวัดสระกำแพงน้อยนะครับท่านผู้ชม ติดกับถนนสายอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ ทางหลวงหมายเลข 226 ในเขตตำบลพยุง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งปราสาทสระกำแพงน้อยนี้สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 18 ตัวลักษณะของปราสาทกำแพงน้อยนั้นเป็นปรางค์เดี่ยวนะครับท่านผู้ชม สร้างด้วยศิลาแลงรูปสี่เหลี่ยมย่อมุมสูงประมาณ 11 เมตรนะครับ จากพื้น ศิลปะการก่อสร้างนั้นเป็นแบบขอม ซึ่งใช้เป็นเทวสถานสำหรับบูชาเทพเจ้า ในศาสนาพราหมณ์ ซึ่งประกอบไปด้วยสิ่งก่อสร้างสำคัญ 5 อย่างก็คือ 1 ปราสาท พระประธานที่อยู่ใจกลางนะครับท่านผู้ชม 2 วิหาร 3 กำแพงแก้วก็คือกำแพงแก้วที่รายล้อมนี้นะครับ ซุ้มประตูที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็สระน้ำนะครับ สำหรับสระน้ำอโนดาตนั้นเป็น โบราณสถานแห่งนี้เป็นอโรคยาศาลหรือ โรงพยาบาล หรือเป็นที่รักษาคนไข้ในสมัยขอมของพระเจ้าชัยวรมันนะครับท่านผู้ชม หนึ่งในจำนวน 102 แห่งที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอมโบราณ โปรดให้สร้างขึ้นทั่วราชอาณาจักรในราวพุทธศตวรรษที่ 18 ซึ่งอยู่ในพุทธศักราช 1724 ถึงพุทธศักราช 1761 ซึ่งก่อสร้างด้วยศิลาแลงและหินทราย ตัวปรางค์ประธานนั้นยังค่อนข้างสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ แต่ยังขาดการบำรุงบูรณะปฏิสังขรณ์ในส่วนของโคปุระหรือกำแพงแก้วนั้นได้พังทลายลงไปแล้ว แต่ยังมีองค์ประกอบครบถ้วน ทั้งทับหลังที่อยู่ด้านในตัวของปราสาทเองนะครับ และก็โครงสร้างอื่น แต่ยังไม่ได้รับการบูรณะและปรับแต่งจากกรมศิลปากรแต่อย่างใดนะครับ ในปัจจุบันนั้นน้ำในสระอโนดาตนี้ถูกใช้ในทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในพิธีสำคัญของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของปราสาทสระกำแพงน้อยนั้น ได้รับการประกาศเป็นโบราณสถานสำคัญชาติตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 พร้อมกับปราสาทอีกหลายแห่งในจังหวัดขุขันธ์ชื่อในขณะนั้น ซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะครับ โอเคนะครับ สำหรับสระน้ำบริเวณปราสาทสระกำแพงน้อยนั้นถูกนำมาใช้ในพระราชพิธี สรงน้ำบูรณาธาภิเษก ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมราชบพิตร ได้นำน้ำจากสระน้ำนี้ บริเวณปราสาทสระกำแพงน้อยไปใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2493 แล้วก็พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 5 ธันวาคม 2530 และก็พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 5 ธันวาคม 2542 และพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2510 เพื่อสงฆ์มูทาภิเษกและอภิเษกน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จเจ้าวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้นำน้ำนี้ไปใช้ในพระพิธีสรงน้ำมูรธาภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 โดยเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2562 ซึ่งได้พลีกรรมตักน้ำจากสระน้ำบริเวณสระกำแพงน้อยโดย ท่านผู้ว่าราชการวีรศักดิ์วิจิตรแสงเสรีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในขณะนั้นเป็นประธานในพิธีกรรมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเข้าไปดู ข้างในแล้วก็รอบๆกำแพงด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกำแพงรอบๆปราสาทนะครับ ซึ่งสูงจากพื้นดินประมาณเกือบๆ 3 เมตรได้ครับท่านผู้ชมนะครับ ในการเดินทางมาเยี่ยมชมปราสาท สระกำแพงน้อยนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็สามารถ ที่จะ มาได้โดยทางรถยนต์หรือ ทางรถไฟนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ก็อยู่ติดกับถนนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมเข้ามาดูข้างในแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าปราสาททุกหลัง ที่เป็นปราสาทของโบราณนะครับ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ไม่ว่าจะเป็นประตูหรือตัวองค์โคบระจะตรงกันหมดทุกด้านนะครับ ทุกทิศนะครับนี่ฮะอันนี้คือตัวปราสาทองค์กลางปราสาทองค์ใหญ่นะครับ ข้างในก็จะมีรูปพระ ประธานนะครับ พระประธานอยู่ข้างในนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับ ตัวปราสาทสระกำแพงน้อยครับท่านผู้ชมครับ ก็หากเพื่อนๆสังเกตได้ว่าตัวหินศิลาแลงที่รายล้อมตัวองค์ปราสาทนั้น ยังคงมีความสมบูรณ์ หลายๆก้อนนะครับเกือบทุกก้อนก็ว่าได้นะครับ แต่ละก้อนหากเพื่อนๆสังเกตก็จะมีรูอยู่ตรงกลางนะครับ เกือบทุกรูนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ก็ซึ่งผมได้นำเรียนไปเมื่อ EP แรกที่ปราสาทจอมพระแล้วนะครับว่า รูที่เจาะ ข้างๆ ตัวหินศิลาแลงนั้น ทำไว้เพื่ออะไรนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ แม้แต่ตัวองค์ปราสาทนี้ก็ยังมี รูอยู่นะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าก็เพื่อที่จะใช้ไม้ หรือเชือกร้อยนะครับ เพื่อ นำ หินศิลาแลงแต่ละก้อนขึ้นไปประกอบเป็น ตัวองค์ปราสาทหรือตัวกำแพงนะครับจากตรงนี้ก็จะเห็นลักษณะเหมือนทับหลังนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เนี่ยทับหลังแต่ก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ก็จะมีรูปแกะสลักอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ทุกๆด้านนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงความสมบูรณ์อยู่ไม่ขาดนะครับ แม้แต่องค์ปราสาทองค์กลางนะครับ ก็หินแต่ละก้อนแต่ละก้อนก็ยังคง สวยงามนะครับ ถึงแม้อายุ อานามก็หลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู สระน้ำด้านนอกครับ ซึ่งเป็นสระน้ำนะครับ หากท่านผู้ชมที่ติดตาม ช่องของผมตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 18 ก็จะสังเกตได้ว่า ปราสาท แต่ละหลังนั้นจะมีสระน้ำ อยู่ข้างๆนะครับ อาจจะเป็นด้านซ้ายของตัวปราสาทนะครับ ซึ่งนั่นก็คือไว้ใช้สำหรับทำพิธีนะครับ หรือใช้ อุปโภคบริโภคในสมัยของ พระเจ้าชัยวรมันที่สร้างขึ้นนะครับ ด้านหน้าตัวโคโบราณทางเข้า ตัวปราสาทองค์กลางก็จะเห็นเหมือนสระทับหลังนะครับ แต่ก็ยังคงดูสวยงามถึงแม้ว่าการเวลาจะผ่านไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสระน้ำนะครับ อันนี้คือสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชมดูครับใสมากนะครับนะฮะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประเทศปราสาทสระกำแพงน้อยนะครับตำบลขยูงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับเห็นไหมครับ แม้ตัวสระน้ำเองก็ยังมีความ สมบูรณ์สวยใสนะครับ แต่ข้างล่างก็จะมีปลานะครับว่ายน้ำนะครับเห็นนะ ภายล้อมข้างในนะครับล้อมรอบตัวปราสาทนะครับ ทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูป้ายนิดนึงครับ หากท่านผู้ชมที่ทำช่อง YouTube หรือถ่ายเล่นๆถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ขอความกรุณานิดหนึ่งนะครับ ห้ามใช้โดรนบินถ่ายนะครับ ซึ่งทางกรมศิลปากรได้ นำป้ายไปติดไว้นะครับ ห้ามทำการบันทึกภาพ ในเขตโบราณสถาน โดยใช้โดรนนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับ สำหรับปราสาทสระกำแพงน้อยนี้นะครับ ก็อยู่ห่างจากตัว อำเภอเมืองศรีสะเกษไม่กี่กิโลนะครับท่านผู้ชมนะครับ ห่างจากตัวปราสาทสระกำแพงใหญ่ซึ่งเป็นปราสาทพี่หรืออาจจะเป็นปราสาทพ่อก็ได้นะครับ ก็อยู่ประมาณเกือบๆ20 โลได้นะครับ จากนี้ไปนะครับ เห็นไหมครับ ตัวปราสาทยังคง ความสมบูรณ์ สวยงามนะครับท่านผู้ชม นะครับ ด้านโน้นก็จะเป็นสระน้ำรัชดาภิเษกนะครับ แต่ผมคงไม่เล่นไปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่าน นิดหนึ่งนะครับ หากท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปดูเยี่ยมชมโบราณสถานปราสาทของโบราณ ไม่ว่าจะที่ไหนแห่งใดนะครับ ก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ทาง เจ้าของที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หรือกรมศิลปากรได้ติดตั้งป้ายไว้ประกาศนะครับ หากไม่ให้ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไว้ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆก็อย่าทำนะครับ เพราะว่า ผิดระเบียบผิดกฎหมายนะครับ ก็ มีทั้งจำทั้งปรับก็หลายบาทด้วยกันนะครับ แต่ผมคงไม่ถึงเอ่ยถึงนะครับ ในกรณีนั้นนะครับ ก็สำหรับที่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ